สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Boon zaaa นะครับ วันนี้ก็เสียงเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ วันนี้ก็ผมมากดแรงนะครับ โดยมีมากับฮีโร่ที่ชื่อว่า Thane นะครับ ซึ่ง Thane นะครับเป็นฮีโร่ตัวหลักของผมนะ ส่วนใหญ่ผมเป็น Thane ไม่ก็หยานเนี่ยแหละนะครับผมนะ ก็ คลิปนี้นะครับก็ เป็นการขึ้น คอนนะครับ คือผมขึ้นคอนหลายรอบแล้วนะ แต่คือแบบว่า นานทีขึ้นนะครับ ก็ เอา Thane นะครับ เก็บขึ้นคอนเลยละกันนะครับ ดาบตัวผมเนี่ยก็ประมาณต้นเกมถึง late game นะครับ ประมาณกลางเกมเนี่ยแหละนะครับ ไม่ถึงกับต้นนะ ประมาณกลางเกมถึง late game ก็น่าจะเล่นได้แล้วนะสำหรับตี้ของผมนะก็ไม่น่ายากมากเท่าไหร่นะครับผมนะ ฝั่งเราเนี่ยมีในส่วนของเทวนัท Division Breaker ด้วยนะครับ แล้วก็คอมนะครับเป็นอ่า Thane นะครับเม็ดเขียวนะครับเดี๋ยวไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับทุกคน โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กันในเกมกันแล้วนะครับผมนะ ในส่วนของป่าของเรานะครับเป็นคิกแน็กนะครับเราก็จะรอคิกแน็กฟาร์มนะครับ ถ้าผมเล่นพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับพอดีว่า อ่าช่วงนี้มันเป็นช่วงดึกๆนะ ประมาณ ตีหนึ่งกว่าๆแล้วมั้ง
ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม
จำไม่ผิดนะครับ ก็ มาทำการช่วยฟาร์มนะครับ อันนี้ผมก็เพลียๆล้าๆด้วยนะครับ ไปเข้าค่ายมานะครับ ก็กลับมาทำคลิปนะครับ ก็ ก็ถามว่าขึ้นคอนตอนนี้ก็อยู่ที่ค่ายเหมือนเดิมนะครับ
ข้าจะสู้เพื่อสิ่งดีงามทั้งหมด
โอเคครับพอเรา ช่วยป่าเติม เลนเสร็จ เอ้ยไม่ใช่ ช่วยป่าอ่า ทำการเอา buff เอามอนอะไรพวกนี้แล้วก็มาเติม carry นะ ปั๊บ แล้วก็ ไถมาครับ ไม่โดนครับ ผม flick มาก่อน แล้วก็ดูเชิงเขาไปนะครับทุกคน เราต้องใจเย็นนิดนึงนะ แต่ว่าแวนต้นเกมค่อนข้างที่จะตีฟรีเลยนะทุกคน
ข้าจะไม่มีวันถอย
ว่าแวนเนี่ยต้นเกมแม่งกดได้ทุกตัวนะ โอเคครับผมตายนะผมแจก first blood ไปก่อนเลย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงก็ ไปไหนก็ อย่าลืมใส่เสื้อกันหนาวด้วยนะครับ ผมเนี่ยก็เริ่มเสียงเปลี่ยนแล้วนะครับ หลังจากหลังจากกลับมาจากค่ายนะ
เกียรติยศแด่ราชาที่แท้จริง
ผมก็เอ่อ แบบว่ากลับมาพากย์ที่หลังนะครับ จังหวะนี้ฟอริโนลำ อ่าฟอริโนฟิกนะครับ ผมดกปั๊บเรียบร้อยครับ ตาย โอเคครับหลังจากนั้นเราก็เติมเลน carry ต่อนะ วันเดอร์วูแมนยังไม่กล้าตามเราหรอก
ข้าจะสู้เพื่อสิ่งดีงามทั้งหมด
ฝั่งของเราก็ต้องไปทำ ประมาณเลนล่างนะ เอา dark เอาอะไรพวกนี้นะ ปั๊บ ถอยกันถอยกันดีแหละ
แสงจะนำทางแก่พวกเรา
ไม่มีฮิวหลังป้อมอีกนะ เทลอันนั้นน่าจะเก็บไปแล้วนะ พับ ถ่ายไม่ได้อ่ะ อุ๊ย โดนขัดครับทุกคน มาอย่างงี้ มาอย่างงี้ อุ๊ย สวยละ ผมต้องไปละ ซาต้ามา อืม ตายนะ ซาต้า เอ้ย ไม่ใช่ โอมา มันก็นานภาพเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า ผมค่อนข้างที่จะเล่นดึกนะ ก็ แบบว่านอนรวมกับห้องอื่นด้วย ก็ต้องเกรงใจด้วยนะครับ ทั้งครูแล้วก็เพื่อนห้องอื่นด้วยนะครับ โอเคครับ มาเล่นกันต่อเลย
เกียรติยศแด่ราชาที่แท้จริง
โอเคครับ ผมได้ล้างมาแล้วนะ ออกเป็น ตั้งสถานะนะครับ เพราะว่าเอามา แก้ส่วนของ อ่า Wonder Woman นะครับ ส่วนอันติมัน จังหวะนี้ยังไงครับ
ข้าจะไม่มีวันถอย
จะได้ปะ อุ๊ย Wonder มา สวยละ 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 อุ๊ย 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 โคตรซีซี อุ๊ย ล้าง ล้าง โอ้โห โอ้โห ซีซีหนาจัดทั้งมังกรทั้ง Wonder ทั้ง อ่า โอมาทั้งแวนเลยนะเนี่ย ขอโทษเพื่อนไว้ก่อนนะครับ อ๋อ
ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม
ใจเย็นใจเย็นก่อน ลงแจกไปก็ไม่ดีนะครับ มันจะเป็นการแจกตังค์ให้กับฝั่งตรงข้ามนะ ซึ่งจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย เกิดได้ไปยังกลางเกมเลยนะครับทุกคน ซึ่งเราก็อาจจะสู้ได้แต่ประมาณเลทเกมเลยนะครับทุกคน
เกียรติยศแด่ราชาที่แท้จริง
นะเพราะฉะนั้น อย่าเลยดีกว่านะ บนตรงนี้มีสองตัวนะครับ มาคีคีปก่อนดีกว่า ก่อนแกลลี่เรามา อืม
ข้าจะไม่มีวันถอย
มันดักนี่อยู่ ปักดาบไปก่อน ถ่ายมา ซับ สวย ได้ปะ ได้นะ สวยอยู่ คลิกแนกซ้อน ซ้อนนี่อยู่นะครับ โอมา น่าจะรอดนะ รอด เก็บสแต็กแทงไว้ก่อนครับ
แสงจะนำทางแก่พวกเรา
ปึ๊บ อุ้ยอุ้ยโอ้โหลำ แล้วไม่เหลือสองตัว สวย เหลือมากับแวนนะครับ ล้างก่อน ผมตายแน่เลย สับ อือหือ นั่นไง โดนซอยฟรีแรงมาก จับทางไม่ถูกเลยนะครับทุกคน โอ้ยโอเคครับ ต้องเรียนต่อนะครับ เพื่อแรงคอนของเรา ตอนนี้เราก็ทำเราก็ทำได้แต่ว่ากันป้อมกับเก็บ object นะครับ แล้วก็เอาไป fight กลางเกมถึงท้ายเกมเลยนะครับทุกคน ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ส่วนใหญ่เขา draft มาเป็นในส่วนของต้นเกมถึงกลางเกมนะครับ ดูจากทรงนะ แต่ถ้าเขาเล่นได้ดีเขาอาจจะเล่นได้ถึง late game เลยก็ได้นะ
เกียรติยศแด่ราชาที่แท้จริง
แล้วฟอร์เรนมาอย่างนี้ไง ฟอร์เรนมาอย่างนี้ปั๊บไถ แวนมาแวนมา สับ โดนโดนโดน
ข้าจะไม่มีวันถอย
ปุ๊บฟิกไถอุ้ย สวยอยู่ ยังได้ยังได้ยังได้ รอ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 ครับรอครับ ตัวเดียวครับตัวเดียว ยกครับ ยกอีก โอเคครับดาดีแลกมาปิดครับ วันเดอร์ตัวเดียวทำอะไรได้วันเดอร์ตัวเดียวทำอะไรได้ถ่ายครับ อืม เดี๋ยวไปกันป้อมกันนะครับป้อมบนกำลังจะแตกนะ การถ่ายรูปอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ในป้อมช่วยตีนะแต่ไม่ใช่เอาแบบว่าพวก
ข้าจะสู้เพื่อ สิ่งดีงามทั้งหมด
super creep หรือแบบว่า mega creep อะไรแบบว่า creep โตโร่อะไรเงี้ย เข้าบ้านก็แบบว่า ไม่ไม่ไม่ดีนะครับ โอเคครับมาต่อเลยนะครับ ตอนนี้ผมยืนดูก่อนนะครับว่าเขาจะเล่นกันยังไงนะครับ
แค่เอื้อม
เอาเล่นก็ต้องอ่านดู minimap ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เฉพาะ carry แล้วก็ offlane นะ ฟอร์เรนเซียตินะครับ โอเคเขาเสียล้างไปละ แล้วสับหลบหลบแบบดิจิตอล อ่ะฟอร์เรนฟิกนะ มาดีมาดีมาดี
ราชาที่แท้จริง
ผมดูก่อนนะ อ่าวันเดอร์อยู่นี่ วันเดอร์จ๋าพี่มาจ้ะ อุ๊ย เยอะตายเสียล้างฟรีเลย โอ้ยตายหกและแจกหกตัวแล้ว <laughs> อ๋อเราต้องรอจริงๆนะครับต้นเกมคือแบบว่า เสี่ยงแพ้ได้นะครับทุกคน ไอ้เจ้านี้ไงเอมิลี่ แวนมาอุ้ยยกสวย ทุบสวยมาก โอมาครับโอมาโอมาฟอเรนติโนยังไงครับฟอเรนติโน มาละเราเกิดละ รีบไปก่อนฟอเรนติโนอือเรียบร้อยครับ อย่างนี้แครี่ยิงฟรีเปล่าแครี่ยิงฟรี เอาดิฟอเรนติโนจะตายอ่ะเอาดิ อ๋อสตาร์มาอย่างนี้ แล้วผมอ้อมไงอ่า เราโซนลากเลยดีกว่าครับ น่าจะเอาได้อยู่มั้ง อย่างนี้วะอย่างนี้วะ เราไปอ่าจีคีปแต่ละเล่นก่อนนะครับทำเล่นก่อน แล้วก็รวมกลางนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ บ้านผมนี่คือแบบว่า มันวิ่งทั้งวันทั้งคืนแล้วก็ ข้างบ้านเริ่มเปิดเพลงแล้วนะใกล้วันคริสต์มาสแล้วพรุ่งนี้แล้วนะครับวันที่ยี่สิบห้า ผมตายอีกแล้ว จังหวะนี้ต้องถอยนะครับสู้ไม่ได้เลย แวนไม่ตายอ่ะ ไอคนเราก็มีพลาดผิดและผิดพลาดกันได้มาฟอร์เรนลำ เคลลี่ล่วงอย่างเร็ว โอ้ย เจอฟอร์เรนแบบอย่างนี้ในทีมบ้างก็คงดี อืม ลองสวนดู เดี๋ยวเอาแว่นก่อนเลยนะครับ เอา dark ก็ได้นะ dark น่าจะทันนะ
ข้าจะไม่มีวันถอย
ไม่น่าได้ละ สับ นั่นไงโดนไวรัส ผมถ่ายต่อผมถ่ายต่อเพื่อนมาปิดอะ แล้วผมตายแล้วไง อืม ผมรีบเล่นเกินนะ ตอนนี้ผมยอมรับนะว่าผม เล่นเกินไปหน่อยนะ ห้ามเล่นเยอะเกินละไม่เล่นเยอะเกินละ แต่โชคดีนะครับตัวหลักเรายังไม่ตายนะ เดี๋ยวออกเป็นทอยกอสะท้อนก่อนดีกว่า โอเค เอากอสะท้อนก่อนนะครับซาต้าบินไม่แรงมาก เราจะเอาแวนก่อนนะ โอมา โอ้สู้กับตัวโอมาแต่ละที มา เดี๋ยวเอาแวนให้ อ้าวแล้วแวนโดนตันอย่างนี้ ปึ๊บสับตายหนึ่งตัวครับตายหนึ่งตัว แวนจังหวะนี้ไงครับแวนจังหวะนี้อือหือดีแลกฉีดไม่โดน เฮ้ยอย่าอย่าคิดหนีน้อง โอ้ไม่ตามละ ตามไม่น่าทันครับ มาปิดเยอะเลย มาดิ ตายแล้ว อันนี้เรียกว่าโยนครับ <laughs> โยน ไม่ไถ เอ่อโอเค ผมอาจจะเล่นเยอะไปหน่อยก็ได้นะ โอเคมา เกมนี้อาจจะนานนิดนึงนะครับ เคลียร์คลิปต่อครับ บ้านเราเนี่ยก็เกือบแตกเลยนะครับ แหมพวกนี้ก็ พร้อมจะปิดเราอย่างเดียวเลยนะ มาครับมา มีไฟกันแล้วก็มาช่วยนะ เทลเราก็เกิดแล้วนะ เทลเราเริ่มเกิดแล้วปึ๊บ ฟิกไถเลยฟิกไถสวยไง สับตายครับชัดดาว แล้วไถต่อ จิ้มเรียบร้อยครับ ดับเบิลคิว ดาวต่อครับดาวต่อ เรติโน่มาอย่างเงี้ย เรามาต่อได้นะ มาต่อได้อยู่ ไม่ถึงว่ะ เฮ้ยฟาริโน่นายห้าวเกินไป ฟาริโน่เราไม่รู้นะว่าเขาใช้ติไปยัง แต่ยังก็โอเคนะ ส่วนได้อยู่ เดี๋ยวเราให้เพื่อนเราเอา Dark Slayer เลยนะครับ โอเคมาฟอเรนเอ้ยฟอเรนมั่วเนี่ยฟอเรน ปาบ ปาบ เทลไทยฟรีเซลเทลซอยฟรีครับ ตอนนี้ฟอเรนตายครับฟอเรนตาย เป็นไงร้านแบบตึงๆสไตล์เม็ดเขียว เนี่ยเอาก๊อตนะผม สรุปมันชื่อ God Slayer หรือ Dark Slayer เนี่ย น่าจะเปลี่ยนแล้วนะ โอเคครับน่าจะชนะได้แล้วนะครับเราได้ ตัวนี้มาละวงไฟแล้วน่าจะดีนะครับ ถ่ายมา เพื่อนเคลียร์คลิปนะเราให้เคลียร์ได้ด้วยนะถ่ายเกม ถ่ายเกมค่อนข้างแรงนะครับสำหรับเทน เป็นประโยชน์ทั้งกลางเกมต้นเกมเลยนะครับ มา สวัสดีจ้าตัวเอง เฮ้ยมาเยอะมาเยอะมาเยอะ รวมหน่อยรวมหน่อยเสียล้างเสียล้าง เฮ้ยอย่างนี้ได้เนี่ย สับรัวหมู่เลย เข้าดีน้อง ไถเลย ล้างให้แหละสับ แตกหมดครับแตกหมดแตกหมด แตกหมดแตกหมดครับแตกห้าแตกห้าโอเค โอเคครับจบเลยครับจบเลยฟอร์เรนตัวเดียวกันบ้านไม่ได้ขนาดนั้นหรอก มามามา มารวมจบรวมจบรวมจบ ตีตีตี รอคีบครับรอเวนการ์ดรอเวนการ์ด มาเลยถ่ายเข้าเลย น่าน่าจะได้ชนะนะ อุ้ย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวยกเอา มีต้านสถานะ ก็ไม่รอดนะน้อง damage พี่มันแรงตีป้อมตีป้อมตีป้อมเลยมันเออ ในที่สุดผมก็ขึ้นคอนแล้ว ขึ้นคอนแล้วครับทุกคน มาดี้ เดี๋ยวไปดูสกอร์รวมกันดีกว่านะครับ นี่เป็นตัวพลิกเกมนะ ที่ได้น่าจะได้เป็นเทลนะสำหรับ เอ็ม วี พี นะ ผมว่า เขาสร้าง damage เยอะมาก ไม่น่าเป็นผมหรอกถ้าเป็นผมนี้อาจจะฟุกก็ได้ ไอ้ขึ้นคอนแล้ว <laughs> โอเค ขึ้นสักทีครับ กว่าจะขึ้นได้ ก็ผมหมดเวลากับซีซั่นนี้ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ อ้าวผมที่หนึ่งเฉย อ้าวงงเลย <laughs> อ้าวผมที่หนึ่งเฉยได้ไงอ่ะ น่าจะรับ damage เยอะนะครับทุกคน นี่ ได้เฉย สวัสดีครับ โอเค ดูภาพรวมกันดีกว่านะครับ โอ้โอมาเม็ดฟ้าเลยนะ สกอร์อยู่ที่ประมาณเท่านี้นะแล้วก็ item สุดท้ายก็เป็น ก่อเกิดนะครับทุกคน โอเคครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครที่แวะเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมไปครับบ๊ายบาย